วันนี้ครับเรามารีวิว ไดร์เป่าผมกันนะครับ เราได้มาใหม่สินค้าใหม่ วันนี้ จะมาแกะดูว่าจะได้อะไรข้างใน แล้วมันจะสวยแค่ไหน พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค พร้อมแล้วแกะได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวแกะได้ครับ
มันแกะตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อย่างนี้
แกะได้แกะยัง แกะแล้วก็เอาเศษไว้ข้างตรงนี้นะ แกะได้ไหมวันนี้กำลังทำพาคุณหนูแกะ อยู่นะ
แกะยากมาก
รีวิวว่าเราจะได้อะไรบ้าง
จะได้สีอะไรมาลุ้นกันทุกคน
ทุกคนมาดูกันเราจะได้สีอะไรอ่ะ วันนี้เราจะได้สี
โอ้
วันนี้จะได้สีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฮ่าฮ่าฮ่า
มาดูกันทุกคน คนมาดูกัน
เฮ้ยมันสวยเยอะ
นี่อะไรอ่ะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมด กำลังแกะ จะได้สีอะไรอ่ะ มาดูกัน เราจะได้สีอะไรอ่ะ มาดูกัน
สีอะไรไม่รู้อ่ะ
แกะได้ยังเนี่ยตอนนี้เราขลักขมักเขม้นอยู่นะคะ คุณจุ๊บแจงกำลังแกะนะครับ ตอนนี้ตั้งใจมากเลยอ่ะ กำลังแกะแล้วก็แกะอีก แกะแล้วก็แกะ แล้วก็แกะอยู่นะคะ ยังไม่หลุดเลย
<laughs>
แกะแล้วก็แกะอีกค่ะ ตอนนี้ ใช้เวลาแกะมากเลยอ่ะ
โอ้ย
เหนื่อยแล้วนะป๊าป๊าเหนื่อยแล้วมารอนานแล้วนะเนี่ย ไม่ต้องเอาทิ้งข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
แกะไม่ได้
แกะได้ไหมอ่ะ แกะได้ยังอ่ะ ได้ยังเอาส่วนไหน
แกะตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม
เอาส่วนไหนออกเมื่อกี้หนูแกะส่วนไหนอ่ะ ส่วนไหนออกแล้วอ่ะ ไหนที่แกะอยู่ไหนอ่ะ
ตรงนี้
จะได้ใช้ไหมวันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรนี่ไง นี่หรอมันคืออะไรอ่ะมันไม่ใช่ที่แกะนี่
มันไม่ใช่ที่แกะ
โอเคได้แล้ว กำลังแกะโอ้โห
โอ้
โอ้โห โอ้โหโอ้โห เปิดกล่องมาเปิดแกะ
โอ้ ว้าว
โอ้โหว้าว
โอ้ นี่คือชิ้นใหญ่เลย โอ้ว้าว เยอะมาก ทุกคน
ทุกคน
ว้าว
ทุกคนมาดูกัน ได้ของเล่นชิ้นใหม่แล้วทุกคน
ได้ปะปะ ได้แล้วทุกคน
โอเคคนโอเคแกะได้เลยครับ
โอ้ว้าว
ว้าวว้าว
เราจะได้สีอะไรมาลุ้นกันสีขาวหรือว่าสีชมพู
โอเค
เอ้ยเพื่อนหนูมาแล้ว
เพื่อนหนูมาแล้วเหรอ เรียกมาหน่อย เรียกเพื่อนมาด้วย
<laughs> แกะไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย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 ทำเป็นด้วย
อู้
เฮ้ยลุ้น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 สีอะไรครับ สีโอ้ โห
เดี๋ยวเอามาให้ดูชัดเจนก่อน
สีชมพูอ่ะ
สีอะไรไม่ใช่ secret
อืม
secret เหรอ
ใช่ครับ
secret ทุกคน secret secret โอ้ว้าว secret ทุกคน secret เหรอ อุ้ยไม่ใช่ secret ข้างนอกดูเป็น secret แต่ข้างในมันเป็นอุ้ย มันไม่ใช่สีชมพู สีอะไรอ่ะ
สีอะไรอ่ะ
เฮ้ย secret โอ้ ได้ secret ได้ secret ป๊าป๊า
โอเคได้แล้วนะ เราได้แล้วโอ้โหอย่างสวยเลยโอ้โห
โอ้ได้ secret ค่ะทุกคน นี่ไดร์เป่าผม
โอ้โห
มันเสียบยังเสียบไม่ได้
อย่างสวยเราไปเทสกันโอเคหรือเปล่าโอเคยังครับ
โอเคแล้ว
เขาใส่ถูกทางไหมอ่ะ เฮ้ย เข้าได้ไงอ่ะ
อ๋อมันเป็นเหล็ก
โอ้โห เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรา
นี่ไง
แกะกล่องแพ็ค นั้นคืออะไรอ่ะ นั้นคืออะไรอ่ะ
นี่มันจะเป็นแบบนี้เราจะได้สีอะไรไม่รู้นะคะทุกคน โอ้ย อันนี้บัตรอะไรอ่ะ อ่านให้ดูหน่อย
เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
นี่
เราไปต่อปลั๊กไฟมาใช้กันเลย
นี
โอ่เคฝากหน่อยครับ ฝากชมกันในคลิปต่อไปหน่อยเร็วลาก่อนสวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฝากติดตามชมในคลิปต่อไปด้วยนะคะ